สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาเปลี่ยนต้นมะละกอตัวผู้ให้เป็นตัวเมียครับผม โดยวิธีการง่ายๆครับผมจะใช้ไม้ไผ่และก็แค่มีดนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ครับ ดูครับนี่ต้นตัวผู้ครับผม ต้นตัวผู้ก็จะมีมะละกอออกเป็นพวงแบบนี้นะครับผมนะ นี่จำไว้นะครับผมนะ จะทำให้มันเป็นลูกนะ ส่วนนี่นะครับผมนะเขาเรียกว่ามะละกอตัวเมียนะครับผมนะมะละกอตัวเมียนะครับผมนะ จะออกผลลูกเดียวนะครับผมนะ นี่ก็คือตัวเมียนะครับผมนะ เดี๋ยวจะไปดูต้นกระเทยด้วยนะครับผมนะ นี่คือ มะละกอกระเทยนะครับ ทุกคนนะ มะละกอกระเทยเป็นยังไงครับ นี่มะละกอกระเทยจะออกเป็นพวงเป็นพุ่มแบบนี้นะครับผมนะ นี่ก็คือมะละกอกระเทยนะมะละกอกระเทยนะครับผมนะเขานิยมนะครับผมนะนิยมแบบ นิยมมากๆเลยในการกินในการปลูกเพราะลูกดกนะครับผมนะ แล้วก็กรอบหวานอร่อยนะครับผมนะ นี่คือต้นกระเทยนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็คือมีไม้ไผ่กับแค่มีดเองครับผมสองอย่างเองครับ ไป เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับ เราจะมาเหลาไม้ไผ่ให้แหลมเลยครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับทุกคนไปครับ อันนี้ก็แหลมอยู่แล้ว แหลมนิดๆพอครับเพราะมะละกอมันตอกง่ายครับ นี่ครับอันนี้ก็แหลมอยู่แล้วครับ ทุกคนนี่หัวจะต้องแหลมแบบนี้ไปทำกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับ แล้วก็มีพี่เอกครับผมมาได้ทำไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับนี่รูหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะปักต่อไป 2-3 รูนะครับผมนะอีกสัก2รูนะครับ ทุกคนนี่ ผมก็จะใช้ไม้ไผ่เลยนะครับผมนะ แล้วก็ตอกลงไปครับผม โดยไขว้กับพี่เอกเลยผมจะยาวหน่อย เข้าทีละนิดทีละนิด เฮ้ยจะทะลุแล้วครับ จะทะลุมาฝั่งนี้แล้วนะครับ
ทะลุสักหน่อยหนึ่งแล้วก็หัก
ทะลุสักหน่อยใช่ไหมพี่
แล้วก็หักออกทางนี้ตัดตรงนี้ออก
ได้ครับ
เดี๋ยวมันจะยาวกัน นี่ครับน้องเขาสาธิต การ ทำมะละกอ
นี่ครับ
ตัวผู้ให้เป็นตัวเมียนะครับ
แล้วก็หักไม้นี่ออกเลยครับ
เอาไม้ไผ่ครับ เอาไม้ไผ่ทำ
นี่ครับมันจะทะลุแบบนี้ครับ
ครั้งหนึ่งผมก็เคยทำอยู่ครั้งนึงครับ นี่ดูน้องเขาทำนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะปักตรงนี้อีก สักทีหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวผม
เกษตรอินทรีย์
เกษตรอินทรีย์ เราให้ปากแหลมๆหน่อยครับมันจะได้เข้าง่ายครับ นี่ครับนี่ครับต้องแหลมแบบนี้นะครับ ไปครับผม ตอกเลย อันนี้เข้าง่ายกว่าเดิมนะครับผมนะ ต้องให้มีความแหลมสักนิดนึงนะครับ ทะลุยังครับนี่ทะลุแล้วครับทุกคน โอเค นี่ครับ หักยากว่ะ <laughs> พี่หักยากจัง
มีดทับ ค่อยๆครับ
นะ นี่ครับผม สับเอานิดๆหน่อยๆครับ โอเค อ้าว เสร็จแล้วครับทุกคน นี่ครับ ลักษณะมันก็อยู่แบบนี้ครับผมนี่ เราจะแทงเอาไม้ไผ่แทงเข้าไปในลำต้นของต้นมะละกอตัวผู้นะครับผมนะ จากนั้นนะแล้วก็รอนะครับผมนะรอให้มันกลายเป็นลูกแล้วก็มีผลนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จนะครับผมนะแต่วิธีที่ผมดูมามันก็จะสำเร็จค่อนข้างจะ 90% แล้วนะครับผมนะโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องพี่เอกด้วยนะครับผมนะอย่าลืมและก็ช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมนะลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับผม